ชุนตาซาซาลันเตนเตรันตุมาตุนาอาโชซาซาลัมปนเตเอนตุรุ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Varrynn Tarot กับแม่หมอวรินหรือโค้ชลูกปัดวรินพัฒน์คนนี้ค่ะ ช่องแห่งการดูดวงที่จะทำให้ทุกท่านไม่จำเป็นต้องดูดวงอีกต่อไป เพราะมีเทคนิคดีๆให้ทุกท่านนำไปปรับใช้กับตนเองให้พลังงานดี หากพลังงานดีดวงดีนะจ๊ะ วันนี้มาในหัวข้ออีกสี่สิบ สี่สิบแปด ชั่วโมงต่อจากนี้ จะเกิดอะไรขึ้น ไพ่มีอะไรอยากบอกจ้า สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้นะ นับตั้งแต่ที่ดูคลิปนี้เลยเป็น timeless ค่ะ ฝากกดติดตามนะ ช่องโค้ชลูกปัดวรินพัฒน์ด้วยทั้ง YouTube แล้วก็เพจนะจ๊ะ แล้วก็ Varrynn Tarot ค่ะ มี ช่องนี้กับ YouTube ด้วยเป็นค่าครูเนาะ เป็นกำลังใจให้กับโค้ชจะได้มาทำคลิปบ่อยๆค่ะ ช่องนู้นค่ะ ช่องแห่งการสนับสนุนให้ทุกท่านรักตนเองเห็นคุณค่าตนเอง ที่โค้ชลูกปัดวรินพัฒน์เนาะ ยกระดับพลังงาน ยกระดับจิตวิญญาณ ยกระดับจิตใจ เป็น the best of version ทำยังไง คิดลบพลังงานหน่วง แก้ไขยังไงคะโค้ชมีเทคนิคดีๆไหม อยาก มีศิลปะการสื่อสารที่ดี นะคะ ที่ช่องนั้นเลย playlist ตัวอย่างต่างๆก็มีค่ะ หรือจะเป็นมอบองค์ความรู้มาปัญญาแชร์เรื่องราวต่างๆนะคะ ชมแล้วถูกอกถูกใจ อยากเรียน โค้ชส่วนตัวนะคะ หรือลงกลุ่มคลาสคอร์สค่ะ หรือว่าขอแค่คำปรึกษาพอ เริ่มต้นที่ สามสิบ นาที ทัก ไอ ดี ไลน์ ที่อยู่หน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะ สี่สิบแปด ชั่วโมงเกิดอะไรขึ้น ฟึบ โอ้โห <laughs> น่ารักไหมล่ะ สองเหรียญ เดิม The Hermit นะ The Magician โอ้โห เลิศมากอะ The Hermit มากับ The Magician นะ เดี๋ยวโค้ชสรุปให้ฟังนะ King of Swords ค่ะ Page of Wands อืม The Lover จะมี การพูดคุยการเจรจาการได้รับรู้การแน่ชัดในความรู้สึก ฝั่งคุณหรือไม่ก็ฝั่งเขาหรือเธอคนนั้น ได้ติดต่อสื่อสารภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้ มีคนถูกสารภาพรัก มีคนได้สารภาพรัก มีใครสักคนติดต่อเข้ามา จากการที่ห่างหายจากการติดต่อไป มีใครสักคนตื่นรู้แล้ว ที่จะทำยังไงกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ มีใครสักคนอยากขอโอกาส อยากมุ่งมั่นตั้งใจค่ะ มาหยิบจับ มา work กับความสัมพันธ์นี้ให้มันดีขึ้น มีใครสักคนค่ะจะได้รับคำตอบ จะได้เปิดเผยความรู้สึกจะได้เคลียร์อะไรต่างๆกันนะ อย่าอินอย่าซีเรียสจนเกินไปเด้อ เกณฑ์การเกิดจะมีก็จริงแต่ทุกสิ่งจะเกิดขึ้นอยู่กับการกระทำและพลังงานของเราและทุกสิ่งที่เราได้สร้างมานะจ๊ะ แล้วยังไงต่อคะ ได้ติดต่อกันจริงๆ บางคนมาแบบเดินทางมาหา บางคนออนไลน์ค่ะ ติดต่อทางด้านโซเชียลนะ เก้าเหรียญค่ะ Nine of Swords ค่ะ Page of Pentacles ค่ะ ได้การเริ่มต้นใหม่ Two of Cups ค่ะ เนี่ยจะมีมาหาจริงๆ เห็นไหม มาหา Two of Cups ค่ะ เรื่องของหัวใจ เรื่องของความรู้สึกอยู่แล้ว ทั้งหมดทั้งมวลค่ะที่ได้พูดมานะคะ ขึ้นอยู่กับเคสของแต่ละท่าน มันมาจากการที่ท่านรักตนเองค่ะ พลังงานเราเป็นเช่นไรก็ดึงดูดแบบนั้น สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้นะ แต่อย่าถึงกับตั้งหน้าตั้งตารอเด้อ ทุกสิ่งจะเกิดขึ้นหรือไม่ขึ้นอยู่กับพลังงานและการกระทำของเราและทุกสิ่งที่เราสร้างมานะจ๊ะ อย่าอินอย่าซีเรียสจนเกินไป ขอใบสุดท้ายให้กรุบนิดหนึ่งจ้ะ จะ High Priestess เสน่ห์แรงจริงๆเด้อ เสน่ห์มันเกินห้ามใจเนาะ อยู่สวยอยู่น่ารักอยู่หล่อแบบนี้ค่ะ เป็นคนที่มีคุณค่ารักตนเองเห็นคุณค่าตนเอง สร้างสิ่งดีๆให้กับตนเองโฟกัสตนเองค่ะ แล้วค่อยๆขยายออกไปต้องเริ่มเต็มจากตัวเราก่อนนะคะ เป็นตัว โอ รักตนเองอย่างไร้เงื่อนไขอย่างอุดมสมบูรณ์พูนสุขค่ะ เราถึงจะส่งพลังงานนี้ออกไปได้ พลังงานเราเป็นเช่นไรเราก็จะดึงดูดทุกสิ่งที่เป็นแบบนั้นค่ะ ขอให้สุขสมหวังในทุกเรื่องที่ทุกท่านคู่ควร ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้นะ ใครมีปัญหาเรื่องการรักตนเองก็ทักหาโค้ชได้ค่ะ พร้อมดูแลทุกเคสเลย